เค็มของไทยที่ดังๆเนี่ยปลากุเลาเค็มอยู่ในตากใบจังหวัดนราธิวาสส่วนเนื้อวัวที่ดังตอนนี้เลยนะคะก็คือเนื้อโคขุนโพนยางคำทั้งสองอย่างนี้ล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์เขาจดขึ้นทะเบียนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้กับคนไทยทุกคนแล้วค่ะ คุณอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมาเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้นะทางกระทรวงประกาศขึ้นทะเบียนเนื้อโคขุนโพนยางคำของจังหวัดสกลนครแล้วค่ะรวมถึงปลากุเลาเค็มของตากใบจังหวัดนราธิวาสให้เป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คืออะไรคือจะบอกเลยนะคะว่าสินค้าอันนั้นต้องอยู่กันที่ตรงนั้นเท่านั้นอย่างเช่นโพนยางคำเนี่ยก็ต้องเป็นสกลนครส่วนกุเลาเค็มตากใบก็ต้องนราธิวาสเท่านั้นจะไปอยู่ที่อื่นกันไม่ได้มันจะบ่งบอกถึง วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็สิ่งที่สืบสานกันมาทางภูมิปัญญาของคนในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะเป็นการรับรองคุณภาพเวลาซื้อกินเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเอ้ยมันได้คุณภาพจริงๆนะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่ามีสินค้าไทยที่ขึ้นทะเบียนแบบนี้ไปแล้วถึง 71 สินค้าจาก 51 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะอย่างเช่นนี่เลยนี่คืออะไรโคขุนโพนยางคำเป็นเนื้อโคขุนคุณภาพเนื้อวัวคุณภาพสูงเขาจะบ่มในห้องเย็นนะคะไขมันจะแทรกในปริมาณที่เหมาะสมทำให้เนื้อของเขาเวลาที่กินเนี่ยมันจะนุ่มมันหวานหอมอร่อยจะเป็นพันธุ์ผสมนะคะระหว่างสายพันธุ์ยุโรปกับสายพันธุ์พื้นเมืองผ่านกระบวนการเลี้ยงเวลาเลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงที่ราบสูงแล้วก็ที่ราบลุ่มระหว่างเทือกเขาภูพานกับแม่น้ำโขงหรือที่เรียกกันว่าอีสานเหนือหรือว่าแอ่งสกลนครดังนั้นเวลาขายเนี่ยจะได้ราคาดีนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 บาทสำหรับเนื้อโคขุนโพนยางคำจังหวัดสกลนครค่ะส่วนใครที่ไม่กินเนื้อไม่เป็นไรมาดูปลากันบ้างปลาเค็มนะคะปลากุเลาเค็มของตากใบเป็นอย่างไรเขาเรียกกันเลยค่ะราชาแห่งปลาเค็มเพราะว่ารสชาติของเขาจะไม่เค็มจัดเนื้อจะฟูกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่นะคะนี่เป็นตัวอย่างในการทำค่ะผลิตจากปลากุเลาสดๆในท้องถิ่นเลยที่คนในพื้นที่เขาจับได้อยู่แล้วในอ่าวไทยด้วยความที่นราธิวาสอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ในชายทะเลอยู่แล้วนั่นเองนะคะกรรมวิธีเนี่ยคนในพื้นที่ก็บอกค่ะว่าเขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีเลยนะกว่าจะมาเป็นปลากุเลาเค็มตากใบได้จะใช้กระดาษนะคะผูกมัดเนี่ยค่ะห่อกันแบบนี้ตรงหัวแล้วก็ปิดปากปลาเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเข้าไปวางไข่หรือว่ากัดกินจากนั้นเอาไปตากแดดนะคะให้น้ำมันออกมาไม่มีแมลงแล้วก็อร่อยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับปลาที่อื่นเลยค่ะราคาสูงนะคะถ้าหากไปซื้อกันเนี่ยกิโลกรัมหนึ่ง 1,200 ถึง 1,500 บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ